สวัสดีตอนเช้าครับ ช่วงนี้ไม่ได้อัพคลิปนะครับ เป็นเวลา อาทิตย์กว่าแล้วมั้งนะ ช่วงนี้ก็งานยุ่งๆนะครับ แล้วก็ได้เตรียมงาน ผัก ไว้ ฤดูกาล ที่จะถึงตรงนี้นะครับ คือถึงว่าเดือนเมษายน อากาศมันเริ่มจะร้อนนะ ผมก็เลยต้องเตรียมการ ทำหลังคาผักด้วย แล้วก็รีบปลูกผักด้วยนะครับ กลัวมันจะออกไม่ทันนะครับช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วก็ ต้องดูแลผักอีก แล้วก็ทำปุ๋ยอีกนะครับ มันก็เลยไม่มีเวลานะครับ มาอัพคลิป สักวันเลยนะครับ บางทีลูกค้าก็สั่งผักเยอะนะครับ ก็ไม่ทันนะครับ ก็บวกกับผมต้องขายน้ำอ้อยเยอะด้วยช่วงนี้นะครับ มันอากาศมันร้อนนะครับ น้ำอ้อยขายดีก็เลย ไม่มีเวลาขายเลยนะครับ นี่ก็จะมาอัปเดตแปลงผัก ปลูก กลางเดือน มีนานะครับ ปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ ได้เวลาต้อง ดูแลนิดนึงนะครับ หญ้าก็เริ่มจะขึ้นละ ผมก็ไม่ได้ถอนนะ ผมก็ให้มันอยู่กับหญ้าไปเลยนะครับ อะไรที่มันเยอะๆผมก็จะตัดก่อนนะครับ นี่แหละ นี่อีกสองอาทิตย์ถึงจะเข้าหัวนะครับ มันก็จะเริ่มติดละ เขาก็จะเริ่มยืดนะครับ ส่วนตัวอื่นก็จะผสมกันปนเปนะ อันนี้ผมไม่ได้ปลูกเองนะ ผมต้องใช้คนอื่นปลูกนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาเลยนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ แต่มันก็จะไม่ค่อยเสมอเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ เราไม่ได้ทำเอง แต่คุณภาพก็จะให้คงที่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราก็ยังต้อง ทำปุ๋ยเองอยู่ดีนะครับ แต่ผมจะให้คนอื่นปลูกให้เฉยๆนะครับ มาดูแปลงนี้นะครับ อายุ ยี่สิบ วันแล้วนะครับ เพราะว่า ผมลงเนี่ย ผมไม่ได้บันทึกด้วยนะครับ ผมก็เลยกะเอานะครับ แต่ดูสังเกตดูผักแล้วมันก็น่าประมาณสัก ยี่สิบ วันได้ เพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วนะครับ เห็นไหม นี่ ผมมาตัดให้ลูกค้านะครับ นี่ลูกค้าเขาสั่ง จากกรุงเทพนะครับ แต่เขาออกค่าส่งเองนะครับ ผมก็ขาย ถูกมากนะครับ โลละหกสิบบาทเอง ก็รู้จักกันนะครับ ก็เลยส่งให้เขาทานเขา รักสุขภาพนะครับ ซึ่งเขาจะลดความอ้วนนะครับ ก็ซื้อผักไปปั่น ก็กินสดนะครับ ก็ช่วยในการลดน้ำหนักได้ดีมากนะครับ พวกผักสลัดเนี่ย เพราะว่ามันกินได้เยอะแล้วก็ มัน เป็นกากใยเยอะนะครับ ทำให้เรา อิ่มนานนะครับ แล้วก็ วิตามินก็เยอะนะครับ นี่คือต้นที่โดนฟางนะครับ เวลาเราปลูกเนี่ย เราต้องเอาฟางที่อยู่ข้างบนออกนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะม้วนอย่างนี้เลยนะครับ ทรงก็จะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้เขาโดนกดทับอยู่นะครับ เดี๋ยวตัดให้ดูเลยดีกว่า ทีนี้ ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็พยายามจะหาเวลาทำอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนพวกพืชตัวอื่นก็ไม่ได้ถ่ายไว้เลยนะครับ ผมปลูกกระหล่ำดอกไว้ ตอนนี้แม่ตัดไปขายเกือบจะหมดแล้วยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะหาเวลานะ เดี๋ยวหาผู้ช่วยก่อนนะครับ แฟนผมก็ยังไม่ได้มาช่วยเลยนะครับ นี่ ทรงเขาจะไม่ค่อยสวย นะครับ เพราะว่าเขาโดนฟาง กดทับไว้แล้วเขาก็จะยืดขึ้นมา มันก็จะม้วนแบบนี้นะครับ แตกต่างกับอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ กดฟางนะครับ เอ้ย ไม่ได้กดฟางเลย ยังไม่โดนฟางกด เออ พูดอย่างนี้สิ นี่ อันนี้ อร่อยมากนะครับ แต่ข้อเสียคือ เขาโดนแดดอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย เขาจะเหี่ยวเร็วนะครับ เราต้องเก็บตอนเช้าๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ มาตัดผัก นี่ก็จะเป็นคลอสนะครับ นี้กำลังเริ่มเพาะ มินิคอสอยู่นะครับ ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ แปลงนี้ แต่ก็จะมีบางส่วนที่ไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่า ดินฝั่งนี้มันจะเป็นทรายเยอะนะครับ เดี๋ยวมาไปดู เป็นเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ ผมปลูกมาหลายรอบแล้ว ก็อัดปุ๋ยเยอะเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยสวยนะ เป็นเม็ดทรายใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเวลาแดดร้อนๆเงี้ยมันจะแห้งเร็วมากนะครับ ก็เลย ตามสภาพนี่แหละ แต่ก็พยายามจะ ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะ แต่ต้องต้องแก้วิธีคือ ผมจะยกแปลงขึ้นมานะครับ ยกแปลงแล้วก็ปรุงดินใส่ไปใหม่ แล้วก็ค่อยๆทำนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ผมอาทิตย์หนึ่งผมมีเวลาว่างแค่สองวันเองนะครับ ซึ่งเวลาว่างสองวันนั้นก็ต้อง มาจัดการเรื่องปุ๋ยนะ น้ำหมัก แล้วก็ มาตรวจดูว่าสภาพแวดล้อมในแปลงของเราเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ กำจัด วัชพืชนะครับ ที่ อยู่กับอ้อยใบอ้อยพวกนี้ครับ เราต้องมาย่อยทำปุ๋ยอีกทีนึงนะครับ ซึ่งเวลาสองพันเนี่ยมันก็ไม่พอนะครับ เนี่ยใครเป็นเกษตรกรก็ต้อง <laughs> ดูด้วยนะครับ ที่แรกผมทำมามันสบายมาก เพราะว่าผมทำไม่เยอะไง ผมทำแค่ประมาณ เกือบจะหนึ่งไร่นะครับ ตอนนี้มันขยายไปเป็นสองไร่กว่า แล้วก็ แปลงอ้อยอีกสี่ไร่กว่า มันก็ งานมันก็เยอะขึ้นนะครับ บวกกับเราต้องไปขายของทุกวันนะ อันนี้ก็ หา หาเวลาแบ่งงานก่อนนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ ตามเกษตรนะครับ ซึ่งเราไม่มีเครือข่าย ไม่มี กลุ่มนะครับ มันจะยากแบบนี้แหละ เพราะว่า เราทำ คนเดียวโดดๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็ มา อัปเดตสวนผัก สลัดนะครับ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีเวลาทำก็จะ มาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับ ก็จะหาเวลาให้เยอะขึ้นละกันนะครับ อาจจะประมาณวันละห้านาทีสิบนาทีก็จะอัดคลิปอะไรที่มัน อ่า คิดว่ามันมีประโยชน์กับเพื่อนๆละกันนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ